อย่างงั้นเลย อ่ะ มาวาง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินข้าวกัน
เออ อ่ะ พี่ให้วางใครเลย ใครก็ได้สัก
อ่ะมา อ่ะลุยเลยลุยเลย อ่ะคุณตัน อ่ะยิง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 
ยิงยิงยิง
ยิงก่อนเล
โอ้โฮ
ย อุ้ยมันติดพิษจังวะเฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วยังพี่ติดแล้ว
ระวังระวัง
ๆ โอ๊ย มานาหมด
อุ๊ย
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างขวาล่าง
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ล่างขวา
พลังแห่งอาหาร
โอ้ มานาหมด โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวขุดแร่ให้
อืม
เดี๋ยวขุดแร่ให้
เยอะจัด เอ้ยเดี๋ยวยิงท่อเปล่าให้
เดี๋ยว เดี๋ยวขุดแร่ให้
เฮ้ยเลยยิงท่อเปล่าให้อยู่ เป็นอะไรละ
ตรงกลางเลย
โอ้โห
แร่อย่างเยอะ
อุ้ยระเบิดนี่มันพอต้องแตะกันเหรอ
เออ แร่เยอะจริง
อ๋อตีเลยไม่ได้ดีกว่า
อุ๊ย เจ็บ เจ็บเลือดไม่มี
เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วหน่อยเดียวเอง
อุ๊ยปืน
เรียบร้อย
โอเค
เฮ้ยนี่
ชิ้นเม็ดเด้ง
นี่บอลโลกยากจริงปะเนี่ย
อีชอบจริงๆ
โอ้โฮ
<laughs> สักหน่อย <laughs>
โอ้ แต่ของโคตรเกลือเลย
โอ้เกินจริง
ของเกลือของโคตรน้อยเลยอะทำไมของมันน้อยจังวะ เฮ้ยของน้อยจริงอะเนี่ย
นี่เราเล่นกันกี่คนเนี่ย
นี่มันเหมือนเราเล่นคนเดียวเลยนะของแค่เนี้ย
อืม
น้อยมาก
เออ
น้อยมาก
น้อยมาก
สงสัยต้องให้พี่เฟรมไปคุย
เราไปสลามต่อไหม?
ไปคุยกับเดียบเลยพี่
เอออย่างงี้ต้อง
แล้วเพื่อ
มันมี
ไปคุยละ
แล้วก็ให้เดียบเปลี่ยนตามพี่แฟรง
อืม มีอำนาจขนาดนั้นเลยนะ
เราไปตี เราไปตีสไลม์ต่อไหม?
<laughs>
ไป
เออไป
งั้นเก็บกล่องไปแล้วนะ
เออเก็บคุณเก็บไปเลย ไปตีสลามต่อยเนาะมันอยู่ใกล้นี่
ใช่ สวาปไปเลย
อยู่ไหนวะ
แต่เราต้องย้ายเตียงไปก่อน
อ่ะไป อ๋อเออ
เตียงเก็บเตียง
โอเคเก็บมาละสลามมันอยู่ตรงไหนนะ
บนครับข้างบนขวานิดนิด
ข้างบนขวานิดนิด
อืม
อืม บน
อ๋อเห็นแล้ว
บนกลางอะ
บนสุด บนไกล
<chuckles> บนไกล
หู มันก็ บนจริงๆเว้ยตอนแรกผมไม่มีภาพจำกับโลกตัวเองว่ามันอยู่ใกล้ไง
หรือว่า
บนขวานิดนิด
หรือมันโดนตีไปแล้ว ไอ้อิงมันตีไปแล้วเหรอ?
ไม่รู้อะตีตีไปแล้วเหรอ
ต้องอัญเชิญเปล่า
อ๋อ ต้องไป อ๋อ มันตีแล้ว ไปอัญเชิญมา ไปซื้อ เดี๋ยวกลับไปซื้อที่อัญเชิญให้
อ๋อ เออไปซื้อไปซื้อมาหน่อย
เพราะยังไงเราต้องใช้ชุดมันอยู่ดี
อุ้ย อุ้ยใครตีสามพัน อุ้ยสี่พัน
ผม
โอ้โฮแต่มัน
อุ้ยแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ไกลมากเลยนะ
พลังแห่ง
ที่มัน
อาหาร
อาหาร ใช่
เดี๋ยวพี่เราวางระเบิดทิ้งไว้ได้ไหมเนี่ย
ความเยอะมาก
ฮะ
ผมใส่แหวนบวก damage อะ
เออลองดูลองดูเออ
แล้วได้โดน
ดีเหรอ
damage อุ๊ย
อุ้ยอ๋ออ๋อไป
อุ้ย โอ้โหอุตส่าห์วาง
ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้ตั้งใจ
เออเออเออ
จะดีเหรอ
เกือบตายเกือบตายเมื่อกี้นี้ลาโลกอะไรเนี่ย
ใส่ใส่ใส่แหวนอะไรนะฮิม
ใส่แหวน ไอ้บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ แล้วก็โดน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไอแหวนแก้วอะไรสักอย่างอะนะ
อ๋อ
ใช่ ๆ
อ๋อ อ่ะ safe safe อะปกติเขาจะเล่นระยะไกลกันนะไอ้ใส่แหวนอะไรเนี่ย
อืม ใครจะรับเป็นคน
เอาเอางี้เลยใช่ไหมจิน เอางี้นะ
ดูดิว่ามันจะเลือดมันจะลดหรือเปล่า
อะ จิน โอ๊ย
<laughs>
คืออะไรเนี่ย
ฮะ
อย่าอย่าไปตีมันนะ
มันคือ
อย่าไปตีมันนะ
ผลไม้แห่งสวงสวรรค์ไหม
อาจินพี่พี่ให้หน้าที่ พี่ให้หน้าที่ในการวาง
ตีแล้วอร่อย
อาๆ
โอเคมา
วาง ๆ
โอเค
เออ
วางวางวาง let's go let's go
แต่พี่วาง พี่วางเตียงก่อน พี่ พี่หาที่นอนก่อน
เฮ้ยชิบหายแล้วยัง
เออ เฮ้ย เราไม่ตายหรอก เชื่อดิ
อ๋อไม่เป็นไร
ฮะนี่ไม่เห็นรถเลยวะเอ้า
ผมเป็นอมตะ
ทำไม
อ๋อมันม
อยู่อะช่วงที่มันไอ้เนี่ย
ี
โอ้ยว่ะผมนึกว่าได้ผล
มันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อืมสับรัว
เหรอ? โอ๊ย มันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆนอนไม่ได้เหรอ?
ระวัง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 
เออ เราไม่นอนก็ได้
ตีเข้าเท่าไหร่วะเนี่ย สี่ห้าร้อยมั้ง
เมื่อกี้เห็นใครสามพันนะนี่
ใครชี้เป็นหมื่นเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เป็นหมื่นเลยเหรอ
จริงครับเมื่อกี้เห็นเลย
ไม่ดิ เห็นสามพันเมื่อกี้เดี๋ยวสี่พันโอ้โหบ้าหกพัน
อืม
นี่ไงไอ้ไอ้คิมไง
หกพันมาไง
อ๋อ
ไอ้คิมชาร์จยิงไง ไอ้คิมใส่นกปะ
อืมใส่หมามาพี่เอา
อ๋อ
โอ้นี่นี่หมาเนี่ย
หมามากัด
เอามามาครับ
ถ้ามีนกนี่
damage หมาเปล่า
ถ้ามันตีเขาหมื่นเลยวะเมื่อกี้
มาร์คอยู่ไหนเนี่ย?
อ้าว
อ้าว
ไปเลย
ผมหนีมาแล้วพี่
ไม่ตายไปแล้ว
<chuckles>
ผมเอง
ลืมนอนเลย
มาร์คหนีมาแล้วเหรอถึงบ้านแล้วเหรอ?
ลืมนอนอีก อุ้ย เออไม่สนใจตัวอื่น
ถึงว่าใช่
เลือด เลือด เลือดน้อยมากเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ต้องเปลี่ยนสายจริงเนี่ยสายเวทได้ไม่ได้อะมันนานน้อยเกิน
ใช่ หลังเกม
มานะ
มันถึงจะได้สบายนิดนึง
โอ้ ๆ ๆ
โอเค เรียบร้อย ไปดูของฟรี
โอ้โห
เออของก็เลยแบบชื่นใจนิดนึง
เกลือแน่นอน
เออ
เว้ยแต่
เกลือจัง
เอามันเกลือเหรอเดี๋ยว
แต่พอขดแล้วมันก็เหลือแค่นี้นะ เออ
<chuckles>
เอามันเกลือเออดูเกลือ
พอโหดมา มันเยอะตรง เอ๊ย แต่มันลามพิษได้เยอะดีนะ เอาไปทำยาขวดใหญ่ได้เลยอะ
เออ จริง
ได้เยอะอยู่นะ
นี่คือการเล่นแบบเขาเรียกอะไรประสิทธิภาพของการเล่นหลายคนเนาะมันก็จะได้ของเยอะขึ้น